สำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ ถ้า สิบ ยกกำลัง x มีค่าเท่ากับ สาม แล้วค่าของ สิบ ยกกำลัง สองเอ็กซ์ บวก หนึ่ง เท่ากับอะไร อ่า ข้อนี้เนี่ย สิบ กับ สิบ ฐานเหมือนกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเจออย่างนี้นะคะ ให้น้องๆนะคะ ดูที่คำถาม สิ่งที่ต้องการเนี่ยคือ สองเอ็กซ์ บวก หนึ่ง นะคะ เลขชี้กำลังที่เขาต้องการคือตัวนี้ งั้นเราก็ต้องทำ x ตัวเนี้ยค่ะ ให้กลายเป็น สองเอ็กซ์ บวก หนึ่ง โดยใช้สมบัติเลขยกกำลังค่ะ พี่ก็จะดูที่ สิบ ยกกำลัง x นะคะ มีค่าเท่ากับ สาม สิ่งแรกที่เราจะทำนะคะ คือทำให้เป็น สองเอ็กซ์ ค่ะ เราอยากให้ x ตัวเนี้ยกลายเป็น สองเอ็กซ์ ก็คล้ายๆกับข้อที่แล้วคือต้องยกกำลังซ้อนใช่ไหม อ่า ก็ยกกำลัง สองนะคะ ทั้ง สองข้าง อ่ะ ลายมือไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะวันนี้ <laughs> ยกกำลังสองทั้งสองข้างค่ะ อ่า พี่ก็จะเขียนว่า สิบ ยกกำลัง x แล้วก็ยกกำลังสอง แบบนี้ค่ะ ทางขวานะคะ สาม ก็ต้องยกกำลังสองด้วย อ่า สมบัติของเลขยกกำลัง ยกกำลังซ้อนต้องจับมาคูณกันค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็จะกลายเป็น สิบ ยกกำลัง สองเอ็กซ์ ทางขวาก็ สาม กำลังสอง เหมือนเดิมค่ะ ได้ สองเอ็กซ์ มาแล้ว ต่อไปตัวที่เราต้องการคือบวก หนึ่ง อ่ะ คิดนะคะ เมื่อไหร่นะที่เราเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน จำได้ไหม ก็คือถ้าฐานเหมือนกันคูณกัน เราจะเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าไอ้บวกหนึ่งมันจะต้องมาจาก สิบ ยกกำลัง สองเอ็กซ์ เนี่ย มี สิบ กำลังหนึ่งมาคูณกับมันอีกรอบนึงค่ะ อ่า ก็เขียนอย่างนี้ได้เลย เขียน สิบ เฉยๆก็ได้ ทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่ากำลังหนึ่ง พี่ขอเขียนไว้ก่อนละกัน จะได้ดูง่ายๆ การที่น้องคูณด้วย สิบ กำลังหนึ่งเข้าไปทางซ้าย แปลว่าน้องก็ต้องคูณด้วยตัวเดียวกันเนี่ยค่ะ เข้าไปทางขวาด้วย อ่า พี่ก็คูณ สิบ กำลังหนึ่ง อย่างนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวขอเขียนด้านหน้าให้นิดนึงว่า คูณ สิบ กำลังหนึ่ง ทั้ง สองข้าง อ่ะ คูณสิบกำลังหนึ่งทั้งสองข้างนะคะ คราวนี้ฐานเหมือนกัน คูณกัน เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันค่ะ ก็จะกลายเป็น สิบ ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เหมือนที่โจทย์ต้องการแล้วค่ะ นี่เห็นไหม เหมือนแล้ว เราก็แค่คิดเลขฝั่งนี้ค่ะ ก็จบแล้ว อ่ะ สามกำลังสองได้ เก้า สิบกำลังหนึ่งก็คือ สิบ เพราะฉะนั้นนี่คือ เก้า คูณ สิบ ก็จะได้ เก้าสิบ นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ข้อนี้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ใหม่ด้วยนะคะ เจอกันข้อต่อไปค่ะ